เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2024 หัวข้อ กษัตริย์เยโฮยาคีน ผู้ไม่มีความสำเร็จในชีวิต ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 34 ข้อที่ 16 16 แต่พระพักตร์ของพระยาเวห์ตั้งต่อสู้ผู้ทำความชั่ว เพื่อจะตัดอนุสรณ์ของพวกเขาเสียจากแผ่นดินโลก อ่านพระคัมภีร์ 2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 24 ข้อที่ 8 ถึง 17 8 เยโฮยาคีนมีพระชนมายุ 18 พรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์ และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม 3 เดือน พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเนหุชทา บุตรหญิงของเอลนาธานชาวเยรูซาเล็ม 9 และพระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่บรรพบุรุษของพระองค์ทรงกระทำ 10 ในเวลานั้นข้าราชการของเนบูคัดเนสซาร์ พระราชาแห่งบาบิโลน ยกขึ้นมายังกรุงเยรูซาเล็มล้อมกรุงไว้ 11 แล้วเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลนเสด็จมาที่เมืองนั้น ขณะที่พวกข้าราชการของพระองค์ยังล้อมเมืองอยู่ 12 และเยโฮยาคีนพระราชาแห่งยูดาห์ทรงมอบพระองค์แก่พระราชาแห่งบาบิโลน ทั้งตัวพระองค์เองพร้อมกับพระราชมารดา ข้าราชการ แม่ทัพ และข้าราชสำนักของพระองค์ แล้วพระราชาแห่งบาบิโลนจับพระองค์เป็นเชลยในปีที่ 8 แห่งรัชกาลของพระองค์ 13 และพระราชาแห่งบาบิโลนได้ทรงขนเอาทรัพย์สินในพระนิเวศของพระยาเวห์และทรัพย์สินในพระราชวัง และทรงตัดทอนภาชนะทองคำ ซึ่งซาโลมอนพระราชาแห่งอิสราเอลทรงสร้างไว้ในพระวิหารของพระยาเวห์ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้ก่อนแล้ว 14 พระองค์ทรงกวาดต้อนชาวเยรูซาเล็มไปทั้งหมด คือเจ้านายทั้งหมด นักรบกล้าหาญทั้งหมดไปเป็นเชลย 10,000 คน รวมทั้งช่างฝีมือและช่างเหล็กทั้งหมด ไม่มีใครเหลือนอกจากประชาชนของแผ่นดินที่ยากจนที่สุด 15 และพระองค์ทรงนำเยโฮยาคีนไปยังบาบิโลน ทั้งพระราชมารดา บรรดาพระมเหสี ข้าราชสำนักของพระองค์และบุคคลชั้นหัวหน้าของแผ่นดิน พระองค์จับเอาไปเป็นเชลยจากกรุงเยรูซาเล็มถึงบาบิโลน 16 และพระราชาแห่งบาบิโลนทรงนำเชลยมายังบาบิโลนคือ ทหารทั้งหมด 7,000 คน ช่างฝีมือและช่างเหล็ก 1,000 คน ทุกคนแข็งแรง และเหมาะสำหรับการรบ 17 และพระราชาแห่งบาบิโลนตั้งมัทธานิยาพระปิตุลาของเยโฮยาคีนเป็นพระราชาแทนพระองค์ และเปลี่ยนพระนามให้ว่า เสเดคียา เนื้อหา เยโฮยาคิน หรือที่รู้จักกันในชื่อเยโคนิยาและโคนิยา อายุเพียง 18 ปีเมื่อเขาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ เขาปกครองได้เพียง3 เดือนก่อนจะถูกเนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิลอนจับเป็นเชลย เมื่อเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ เขาก็ยังคงทำตามประเพณีนอกรีตของบิดาของเขา แทนที่จะนำผู้คนไปบูชาพระเจ้าที่แท้จริง เขากลับนำพวกเขาไปในทิศทางที่ผิด พระเจ้าทรงตัดสินพระทัยที่จะส่งผู้คนและเยโฮยาคินไปเป็นเชลยเพราะบาปของพวกเขา เขาและครัวเรือนของเขาเป็นหนึ่งในชาวยิว 10,000 คนที่ถูกกักขังโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ในบาบิโลน เขาถูกเนบูคัดเนสซาร์ปลดจากบัลลังก์และถูกสาปแช่งโดยพระเจ้าในเยเรมีย์ บทที่ 22 ข้อที่ 28 ถึง 30 28 โคนิยาชายผู้นี้เป็นหม้อที่ถูกดูหมิ่นและแตกหรือ เป็นภาชนะที่ไม่มีใครชอบหรือ ทำไมตัวเขาและลูกของเขาจึงถูกเหวี่ยงและถูกโยน เข้าในแผ่นดินซึ่งเขาทั้งหลายไม่รู้จัก 29 โอ้แผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดินเอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ 30 พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงเขียนลงว่าชายคนนี้ไม่มีบุตร เป็นชายซึ่งไม่มีความสำเร็จในชั่วชีวิตของเขา เพราะไม่มีใครในเชื้อสายของเขาที่จะรุ่งเรือง และได้นั่งบนบัลลังก์ของดาวิด และปกครองในยูดาห์อีก ไม่มีลูกหลานของเขาคนใดถูกบันทึกไว้ว่าปกครองยูดาห์เพราะเขาถูกเนรเทศและเสียชีวิตในดินแดนต่างแดน ในฐานะลูกของพระเจ้า อย่าปล่อยให้ความเย่อหยิ่งหรือความปรารถนาทางโลกทำให้ท่านละทิ้งการทำตามแบบอย่างที่ดีของผู้ชายและผู้หญิงที่พระเจ้าทรงนำเข้ามาในชีวิตของท่าน นอกจากนี้ จงรู้ไว้ว่าการกระทำของท่านจะส่งผลต่อผู้อื่นโดยตรงหรือโดยอ้อม ประเด็นสำคัญ การกระทำของท่านจะสร้างหรือทำลายท่าน